สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันยามแลงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะแลงแก่ๆพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็มาเบิ่งความคืบหน้าการเฮ็ดกำแพงของเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กๆกำลังเลิกโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ปาเตอร์มาแต่ไสเด้
โอ้ยสบายดีมาแต่เพื่อนแม่เชอ
โดย อ๋อ
น้องเติงตาเพิ่นมา
โดย
น้องเชอ
พากันมาเล่นแต่ ด้านค้าแม่น้องเซอร์พี่น้องกำลังสีเมื่อเนาะ กำลังสีเมื่อ
มาน้ำน้องเนาะ
อ๋อมาส่งน้องเซอร์บ่
บ่มาเอาซองให้เพิ่นได้มาน้ำน้อง
โอ้มาน้ำน้องมาเล่นน้ำน้องแต่เช้าโพ
แล้วมาเอาบัดนี้แม่มาเอา
โดย <laughs> เฮือนกับหิมทางพี่น้องเอ้ยเนาะ รถไกลไปไกลมาเด็กๆก็กำลังเลิกเรียนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากำลัง4 โมงเนาะกำลัง4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะก็มาอัปเดตกำแพงเฮาเนาะหรือว่ารั้วเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เฮาเฮ็ดต่อออกจากประตูแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนมื้อนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็ ได้ก่อแล้วเนาะก่อขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะได้ทั้งเหนือพี่แล้วแล้วบัดเนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งเหนือแล้วไปแล้วเนาะ นี่ทางนี้เฮ็ดเพิ่มออกมาอีกเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่มมาอีกเสาหนึ่ง ก็มี FC เนาะคอมเมนต์เข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นหยังคือ เฮ็ดอันรั้วกวมเสาไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ เสาไฟแฮงสูงนะพี่น้องเอ้ย ก็คืออยู่ฝั่งลาวเฮาน่ะ เสาไฟเข้าไปอยู่ใน ดินของประชาชนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็คือเป็นแบบนี้มาแต่ละหมู่บ้านก็เป็นแบบนี้มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็คือนี่เลย นี่สังเกตเบิ่งเสานั่นก็พอดีเพียงกันกับอัน ห้องเฮือนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าฝั่งนี้น่ะบ่มีพี่น้องฝั่งนี้น่ะบ่มี มีแต่ฝั่งนี้เนาะเพิ่นสิเอาฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้มา จนลงไปจนสุดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย ตามมัน FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ บาดเสียวก้นพี่น้องเอ้ย <laughs> รถเพิ่นแล่นกายทางเนาะเพิ่นมาส่งนักเรียนพี่น้องเอ้ย โดยตาม FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเพิ่นก็ว่าอยู่ถ้าอยู่ฝั่งไทยนี่ ถ้าว่าเสา ไฟฟ้าอยู่จุดใดก็คือเป็น ดินของรัฐนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอยู่ลาวเฮาว่า ทางรัฐเพิ่นมาใส่มาฝังใส่ดินของประชาชนพี่น้องเอ้ยเนาะคือ เสาไฟฟ้าตกถึกดินไผก็ต้องได้ ฝังอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือฝังอยู่ดินผู้นั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางแม่น้องอานนท์สิพาย่างเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ เฮ็ดได้คืบหน้าไปหลายเติบมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อวานนี้เพิ่นได้มาแต่เทคานพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อวานนี้เทคาน โดยมื้อนี้ก็ได้มาก่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งสร้างเฮากับพูนพี่น้องเอ้ยกำลังย่อ เสาสิไปตั้งอยู่พุ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิตั้งเสาไว้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยเพราะว่ายังบ่ทันได้ค่ำเนาะเพิ่นก็สิไปตั้งเสาไว้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลิกแต่เก่าก็5 โมงกว่าพี่น้อง <laughs> มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกพี่น้อง ทีมงานสร้างยาวเฮาก็เป็น <laughs> ผู้เฒ่าแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอันนี้ก็ ภายนี่ก็เพิ่งแล้วไปเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังก่อแล้ว กำลังแล้วไปกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิพา ป้าดุงเนาะย่างไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะย่างไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนเนาะ กำลังย่อเสาไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างเด้เนาะพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีโอ้ยนักหลายคนงานนักหลาย
โดย
สบายดีสบายดี
<laughs> เลย สบายดีเด้อทางดวงยาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย พากันหามเสามากเซสุกเซสาบมากกินนี่พี่น้องเอ้ย
เก็บผักเก็บหญ้ามาเลย
โดยมาตั้งเสาทางใต้บัดนี้เนาะ
โดย เก็บผักเก็บหญ้ามาเลย
โดย ทางนี้มีจักเสาก่อนลุง
พบคือกัน
อ๋อทางนี้ก็มีหกเนาะ
โดย มันคือ
โดย
ไปผลอีกได้เสาหนึ่ง
โอ้ไปพุ่นเสาหนึ่ง
โดยคือกันกับตัวนั้นแหละ
อ๋อเป็นเจ็ดเนาะ
โดยบ่แล้วเป็นหกทั้งตัวนั้น
โอ้หกตัวนั่น
โดย
คือมาพี่นี่ฮะเฮาไล่มื้อน่ะเนาะ
อยู่พี่นี่หา
อ๋อไปพุ่นอีกเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
เข้าไปนั่งอีกเสาหนึ่งเนาะ
โดย
กก
แบบ
หมักหุ่งเฮาก็ได้ตัดถิ่มเลยแล้วเนาะตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ทดสอบนะ แบบทดสอบดึงอาศัยว่า ต้นนั้นดึงต้นนี้ไว้
โดย เพราะว่าต้นตัวข้างในน่ะดึงตัวนี้ไว้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิตั้งเสาไว้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ตั้งเสาไว้แล้วก็เทอมไว้ก่อน
โดย
มื่นแล้วจะได้เทข้านพื้น
ว่ามื้อเพิ่นอยากก่ออันตันงัวไว้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อยากก่อตันงัวไว้งัวเพิ่นเข้าไปกัดกกหนองไม้แม่น้องอนนท์มนต์บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ก็ตั้งงัวไว้นะ
รุ่นสระน้ำเอานะเนาะ
สระน้ำเอาเลย
<laughs> โอ้ยลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกยามฝนเนาะ
โดย
ได้สระน้ำเอาพู้นน่ะขุด ขุมไปแล้วก็ได้สระเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สระเอาน้ำมันออก
มื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็สิตั้งเสาทางใต้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เทียมกะ
หาเสา เสาที่หกยังบ่ทันได้ขุดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแต่พอทนแล้ว
ตั้งทางด้านหน้าก่อนพุ่นน่ะ โดย มื้อนี้เราก็มาอัปเดตเนาะให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่ง กำแพงเราเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย หัวเฮาหั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะคือประตูนี่ก็เฮ็ดไปคนละส่วนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เฮ็ดรวมกัน คือแล้วไปแล้วเนาะส่วนประตูนี่พี่น้องเอ้ย คือเฮ็ดหัวนี่ก็อีกส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอ้า เป็นหยัง <laughs> เหยียบเฮ่ โอ้ยโดย เพิ่นว่าสิก่อตันงัวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังสาบน้ำลังพี่น้องเอ้ย บัดนี้แห่เฮาก็เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทรายน่ะยังอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้สาบแต่ว่าแห่เฮาต้องได้เทคานเทหยังมันเบิดแล้วเนาะแห่เฮา ผู้ทางสร้างเพิ่นก็ไปเอาแห่อัน ตู้เพ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า แห่บ่าวบุญเผยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสาบเพื่อนมันเพิ่นเทคานเทหยังมันเหลือแล้วเพิ่นก็เลยว่าให้เอามานะเพิ่นสิขายให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสร้างเขาก็ไปเอาอยู่พูนไกลๆพูนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่พอดอกเนาะ ก็สิได้สั่งมาใหม่อยู่แต่ว่าทางบ่าวแสนไปสั่งมาแล้ว เฮเพิ่นเบิดอยู่หั้นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิใส่ของบ่าวบุญเผยไปก่อน พี่น้องเอ้ย โอ้ทางสร้างเพิ่นตั้งเสาก็บัดข้างนี้ได้อพี่น้องเอ้ย บัดเที่ยงน้ำเที่ยงน้ำหยังคักแน่ได้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางลุงเพิ่นตั้งเสาพี่น้อง ว้าถ้าไปเอาไกลเลยเนาะ <laughs> ไปซุกมาไกลเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปสั่งมาแล้วยังบ่มีเนาะแห่ทรายยังบ่มีพี่น้องเอ้ยขาดตลาดแห่ทรายก็ได้เพราะว่าฝนตกดุโพดเนาะหม้องหนึงนี่ก็ได้
ฝนตกบ่ขาดเลย
ฝนตกบ่ขาดจักเทื่อมันโดด บ่ได้แห่ทรายพี่น้องเอ้ย อันนี้นี่เป็นขั้นตอนยังอันนี้ลุง
ฮะ
อันนี้เป็นขั้นตอนยังก็
ตัวนี้หันตั้งลักเสาแจ้มันแหละแบบว่าเรียงเอาตัวนี้ให้มันเทียงแล้วจึงบัดนี้สิดึงเสือกเอา
อ๋อ คือเอาลักอัน เสาหลักเฮานี่ให้เที่ยงเนาะ
โดย
อ๋อ
เอาตัวนี้เป็นลักเลยถือว่าเฮาใส่เสือกอันนั้นเอาบัดนี้
โดย
ดึงเอา
เฮ็ดพวกเอาเสาหลักเป็นเที่ยงแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ตัวนี้มันอยู่อันนั้นเด้มันอยู่
แล้วก็ดึงเสือกเอา
แบบว่ามันอยู่แดนไหนเด้
โดย
มันได้สร้างมัน
คำมาแล้วพอเฮ็ดแหน่จักหน่อยเนาะ
โอ้โตบางแดดแห้งลิ
<laughs> กำลังเฮ็ดหน้าแดดสองมื้อพี่น้องเอ้ยกำลังได้เฮ็ดเต็มที่สองมื้อเนาะ สามมื้อกับมื้อเฮ็ดมาเฮ็ดมื้อตะบิดนั่นพี่น้องเดือหันนั่นก็ว้าฝนตกกระหน่ำลงมา
มีแต่ฝนตก
<laughs> ฝนตกก็4มื้อเนาะ
โดย
4มื้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ ลงมือม้างหัวว่าตั้งเสาแล้วก็ฝนตกกระหน่ำลงมาเลย4มื้อ จังได้มาเฮ็ดต่ออีกพี่น้องเอ้ย จำไรแล้วก็3มื้อได้เฮ็ดเวียกเนาะ3มื้อนี้พี่น้องเอ้ย3มื้อเฮ็ดเวียก ว่าได้เฮ็ดเต็มที่สิอยู่ระหว่าง5นะเนาะบาง5 มื้อก็แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
กำลังเลท2มื้อ กกหมงฮงเฮาก็ตายเรียบร้อย2มื้อนี่แลดแบบแก่เลยนะ2มื้อนี่เนาะ
ว่านนี่ก็
<laughs> มื้อนี้ก็สมควรมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยบ้า
สิบเสบตา
แต่ว่า
สิบเสบมาตาวะ
บัดบ่แดดแล้วจมหาติ
เหือมันเข้าตา โอ้
<laughs> บัดบ่แดดแล้วจมหาบัดแดดบัดนั่นได้บัดนี้ฮ้อนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย หนังงัวเพิ่นก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาตาเด็ด เหือออก
โดย มามื้อหน้ามื้อมั่งหัวแล้ว ฝนตกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ จังหวะที่ว่าอันฝนหยุดนั่นแหละเนาะ จังหวะเฮาบ่อยู่เฮือนแหละพี่น้องเอ้ยงัวเพิ่นก็มากินดอกไม้แม่น้องอนนท์เบิดเกลี้ยงออดหลอด เบิดไปเลย2ยอด หักไปเลย
ไม่หมด
จะว่ามันสิโป่งอีกอยู่บ่เนาะ
โอ้ยดอก นั่นไม่ตายตายเลยเนาะ
แต่ว่ามันก็ซื่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ซื่นอยู่
นี่มันสิตายน้ำ
มันบวมเนาะ
นี่บ่ตัก
ต้องได้เอาขี้ดินเอามาใส่อีกแล้วเนาะ
ฉันเอากรีนใช่แล้วมันเต็มเนาะ หอยมันเข้าหอยมันเอา
เพิ่นสิปงแนงกันแหน่ถ้าปงกันเนาะเพราะว่ายอดเพิ่นหักแล้วพี่น้องเอ้ย
บัวพวกนี้
งัวเพิ่นเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว หักเรียบร้อย จะเป็นกกอีหยังอันนี้ก็บ่จักชื่อมัน ทั้งเฒ่าแม่เพิ่นขอมาปลูกเนาะ แม่นกกหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็มีตาอยู่เนาะต้องสิปรุงใหม่อยู่ มากกน้ำนี่เพิ่นว่าบ่กินพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นย้านน้ำปักปากเพิ่นบ่ได้บ่กิน ไปกินโตบ่มีน้ำมัน <laughs> โอ้ยว่ะ <laughs> กินจนมุนเบิด ใครยุ่งว่าหมูนี่มีเจ้าเลี้ยงเนาะ
เฮ้ย เอาไปบ่
<laughs> มีเจ้าเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ในมือเลย เปลี่ยนแน่บาทนึง เปลี่ยนแน่
<laughs> ได้อยู่เอา เพราะว่ามาผสมปูนอยู่พี่เพราะว่าสายเฮาถึงแต่อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
อยู่ยังดินี่
เจ็บคนน้องอยู่แล้ว
หมดแล้วเอาตัวนั้นไหน เอาตัวนั้นไปก่อน เอาตัวนั้นไปก่อนแล้วจึงจะดึงหองมันใส่กัน
โอ้เอาเสาไปก่อนบ่
เอาไปก่อน
เอาตั้งอีกเสาหนึ่งเนาะ
โดย ช่องนะ
สองเสาสามเสาทั้งตัวอันตัวลักนั่นเนาะ
บ้านกับพื้น เป็นเทออกใหม่
ตัวเสาลักนั่นพี่น้องเอ้ย
ของงานเก็บหัวเขาไป
เอา คนงานก็อายุน้อยโพดคนงานก็
แมนมันทันผู้ใหญ่อยู่ทั้งกบ
บ่ได้ยังว่าชอบเรื่องหลักไป
ผู้น้อยอยู่ทั้งปลาย
ไปหมด
เห็นบ่หามเสาเฮือน ผู้ใหญ่ก็เอาทั้งมาคู่มัน ผู้น้อยเอาทั้งปลาย
คือเก่า
หามไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ารถเพิ่นเอาจอดลงอยู่ข้างทางแล้วเพิ่นก็หามลงนี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาล่อขึ้นด้วยใส่เฮ้ย
โอ้มันหักไป
ยันเสาหักบ่
แน่นอนฮะ
ล่อแล้วสิหัก
เออยันล้อหักเพราะมันหนักเติบเนาะ1 2 3อยู่พี่อยู่เหงาพี่นั่นหนักแฮงเนาะ
อันนั้นแหละจังว่าให้ผู้ใหญ่เอาทั้งที่
เอามาก่อนเขาก่อนล่ะ
<laughs> เลยสู้ๆเนาะจังหน่อยก็แล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกบ่หลาย
โอ้ย แล้วก็ตัดแอวเลย
เอา
ยัง ผมกล้วยขาเทใส่
<laughs> ขั้นตอนห้ามไปนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างยากเลย
โอ้ย คนงานรุ่นนี้
ระวังแน่เนาะลมคุมรถพอแห้งแน่เนาะทับตีนนี่โอ้ยเจ็บเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อ
ผมรถ
มวยตี
ด้วยผมรถ
เอา
ด้วยผมรถ
เอาเด้อ
ด้วยผมรถ
ตั้งหลักก่อน
เอ้ย
เอา
อ๋อลุงจิตพี่น้องเอ้ยโดย
โอ้ยแอวเลย
ทางลุงเพิ่นกำลังมาลุงจิตกำลังมา
เอาอีกยังเลย
ฮะ
เอาเช้าอีกบ่
อีกเช้าหนึ่ง
เนาะ
ไปนั่งอยู่กลางทางแท้
รถเขาหลีกให้เอาซัก
รถเขามาบาทเดียว โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
มากับโบแก่
เพื่อสิได้แต่ละเสาเนาะเสาไป
เสมอก่อน
โดย ไกลเติบพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เพิ่นเอาลงหม่องเดียวเลยเพราะว่ามื้อนั้นมัน จอดรถมื้อนั้นก็เปื้อนมือเพิ่นมาส่งเสานะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยเอาลงหั่นเลย
เอา ถ้าเอาประกอบกันเอาลงมาหลด
พอใช่
อันแรกผู้เคยซัก
ได้แล้ว
กี่ตัว
อย่าลองมาดู
อันนี้นะ
โดย
ถ้าลงมึง
นี่นะ
มายังดอกมายัง
กี่ตัว
โอ้มันเต็มแล้วแม่ก็เลยถอดออก สบายดีป้าดุ้งเลยลูก
รถไหนแน่
สบายดีก่อน
จะไปดีปะดุ้ง
เอางามๆเอางาม
จะไปดีปะดุ้ง
ๆโดยเจ้าเสียไปยังโทรศัพท์เลย ฮะ
ดิ้น
ดิ้นยังดิ้นยังอยู่ในนี่นะมันมีแนวดิ้นดิในนี่ ฮะ
มันมีแนวดิ้น
มันมียังดิ้นอยู่นี่นะลูกฮะ
มี
เอ้ยอย่าว่าไว้นั่นลูกติดอัง มันพังบ่ม่วนลูก
มี อย่าเบิ่งโต๊ะจะจับ
โอ้ยอย่าเบิ่งโทรศัพท์ผู้เอ้ยทิพย์มาแล้วผู้เอ้ยทิพย์สบายดีป้าลุงเลยลูก
ของบ่แม่นของเฮา
สบายดี
โอ้ยสบายดีป้าลุง
ไอ้เบ้อยู่ในปุก
ไอ้เบอยู่ในบ่ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนลูก เปิดเครื่องก่อน
นุ่นตาเอง
โอ้นุ่นถ่ายเอง <laughs> โอ้ยสากโทรศัพท์ได้โทรศัพท์แล้วไปเลยพี่น้องเอ้ย ทางน้องตายเพิ่นสบายดีนะ โดยมาแต่หน้าบ่
โดยมันจะน้ำแดดอยู่เลย
<laughs> มานั่งเสมอยพี่น้องเอ้ยมากินน้ำพุ่นนะ
แดดแดด
มาแต่หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพิ่นมาคอมังฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งตู้เพิ่นมาคอมังฮงแม่นมันอันเหงามันอยู่ฝั่งนั่นเหงามันอยู่ฝั่งนั่นน่ะมันตรงมาฝั่งนี่มัน แต่มันยังน้อยๆพู้
หลายเลย
เพิ่นน่ะบ่ได้งัดออกไปโดด บัดใหญ่บัดฮัดบัดนี่
อืม
เอาไล่บ่
อะไรวะ
แล้วแคบๆเลยพี่น้องเอ้ย ตู้มาขอมังฮงว่าต่ำบ่
เออมาต่ำนางไม่ยาก
อ้า คืออยากคำแต่อ้าวตกฝั่งนั่นครับอ้าน่ะมีคนมาต่อยน่ะตู้ น่ะมีคนมาลักต่อยอ่ะมันหมากใหญ่หล่นลงไปน่ะอ้าเอาในแล้วตู้ ไว้ใส่ตู้เย็นไว้
อืมอืม
น่ะมะเขือคนอยู่พังนั่นก็มี
อืมเข้าเอาทางหน้าเถอะ
เมื่อตำใช่ เมื่อกี้นี่เพิ่นก็มาขอมังฮงเมื่อตำพี่น้องเอ้ยเนาะน้องตายอยากเอาเมื่อตำเด้อนางเด้อมีพอได้ตำอยู่บ่มังฮง
ตำด้วยวันนี้ก็ตำ
บ่นึกว่าบ่มีจะมานั่นก็เอาเมื่อตำน้ำ
เลย
กกนี่ตายเรียบร้อยกกนี่พี่น้องเอ้ย
เสียดายเลยเนาะ
แม่นโอ้ยว่ะโฟดดงบ่มีไผมาเอา มันเหวบัดนี้มันหลายมื้อเลย มันหล่นเหว โอ้
มันใกล้น้ำมันบวมน้ำ
แม่นแม่นมันบวมน้ำทั้งให้อัน อีหยังอยู่ทางหิมทางอันเด้ฝนตกบ่ยามบ่เซามันโดดบวม ทางสร้างเฮาก็ <laughs> โอ้เจ้าของงัวเพิ่นเอาตะนางมาขังไว้ให้พี่น้องเอ้ย
แล้วจังว่า จังว่าคันเจ้าอยากงัวเจ้าเขาให้เจ้าอัดว่ะ
<laughs> เผายากแล้วเนาะ เพราะว่าเรายันงัวมาเหยียบบ่องอันเจ้าเทคานหั่นเด้
โอ้ยบ่เข้าคุ้มนะเถอะ
หามไปอีกเสานี่ เอาสิตั้งให้แล้วเลยบ่
โดย เอาไปตั้งไว้ก่อน
โดย เอาไปตั้งไว้เทไว้เลยเนาะมื้ออื่นพอได้มาเทคาน1 2 3โอบ <laughs>
เอวนี่มัน
อันสร้างเฮาก็มีแต่ผู้หนุ่มๆพี่น้องเอ้ยเลยหามไปบ่ได้สั้นงอกๆ <laughs> เลย <laughs> มื้อนี้ก็ได้หลายอย่างอยู่มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะได้ก่อนี่พร้อมเลย ก่อน ข้างเบิดเลยเนาะ แล้วทั้งเหนือพี่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังเหลือแต่เทคานกับสาบแบบนี้พี่น้องเอ้ย กับตั้งหัวบัวเนาะ โอ้หามไปหามมาก็สิเบิดแก่เราเนาะ <laughs> ผู้เจ็บหัวเข่าก็เย็กซุบซุบอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ใกล้ดอกอยู่ทางหลัง
ชาต่างสี รถชาเยอะกินต่างกระต่าย
<laughs> มีคำคมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
รถตลอดนั้น บักให้ ว่าไปคนนางเอ้ย
เลย คนสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย
แม่บางอย่างสเปดแล้ว
หอย
เป็นน้อยบ่
หอยไต
ตรง
เอาเด้อ
ระวังเด้อถือตีนเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยยังอีกเบิดแล้วเนาะ
เบิดเลยทั้ง
เบิดแล้วยังเหลือแต่เสาตัวที่หกแบกไปทางเงินเหล้าพุ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้เบิดได้ ยังเหลือแต่ผสมปูนบัดนี้ใครแน่จังน้อยบ่ดึกแฮงปานใดเนาะบ่เสียเข้าเนาะ <laughs> เลย
เมื่อยมาเด้อ
เลย
ว่าเมื่อยไปเช่าคุณไปนั่งไป
คนนั่งพุ่นแหละกินน้ำกินในอยู่ในพุ่นแหละเนาะ
ไปเช่าดูเลย
โดยตอนนี้ก็ตะเวนเพิ่นก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยากมืดๆแน่แหละเนาะโดย เพื่อนก็หิมทางพี่น้องเอ้ยเนาะ คนกายทางจุดจัดจุดจัด โดยทางแม่น้องอานนท์ก็ ออกมาถ่ายมุมไกลให้ พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนั้นก็ยังบ่คือปานใดเพราะว่าเพิ่นกำลังตั้งเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางนี้นี่ก็ แล้วไปแล้วเนาะทางเหนือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็แล้วแล้วยังเหลือแต่สาบกับเทคานพี่น้องเนาะแล้วก็ตั้งหัวบัวพี่น้องเอ้ย โดย ก็ พอดีว่า ทางพ่อนนท์ว่าให้ก่อทางนั้นก่อนเนาะยันงัวเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องปลูกเครื่องผังเฮาหมุนเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหมัก แข้งมะเขือเฮากินเบิดเลยเพราะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ได้นั่งเผาอะนะพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ไปนั่นไปนี่กลับมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหัวแล้วก็จังปลูกเอาใหม่พอดีแดดดินจังบ่บวมพี่น้องเอ้ยโดยก่อนจากกันไปเนาะคลิปนี้ทางแม่น้องอนนท์เนาะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะทางพ่อกับแม่ใจดีเด้อเนาะที่ต่อเติมคำแพงให้อีกเนาะโดยงามแล้ววันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยโดย ขอให้พ่อกับแม่เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเด้อเนาะสาธุอายุมั่นขวัญยืน สำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องอนนท์ก็ขอลาไปแล้วเนาะพบกันคลิปหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยโดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี